นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายนพ พงษ์พลาดิสัยปลัดจังหวัดศรีสะเกษได้นำเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศรีสะเกษเจ้าหน้าที่อส ออกทำการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โดยได้พ่นยาไปตามสถานที่ต่างๆภายในตลาดสดเทศบาลเมืองศรีสะเกษรวมทั้งยังล้างพื้นภายในตลาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคซึ่งผู้ว่าราชการศรีสะเกษได้สวมชุดป้องกันเชื้อโรคออกตระเวนพ่นยาฆ่าเชื้อโรคและเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยตนเองซึ่งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างพากันประทับใจและชื่นชมที่เห็นผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษออกลุยพ่นยาฆ่าเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยตนเองทำให้เกิดความมั่นใจในความปลอดภัยที่ได้มาค้าขายสินค้าอยู่ภายในตลาดแห่งนี้ ที่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่ห้าซอยพิพัฒน์ผลตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้มีมิจฉาชีพได้ปีนกำแพงบ้านขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการ นายบรรเจิดบุญคุ้มเจ้าของร้านขายของชำเปิดเผยว่าคนร้ายได้ปีนกำแพงบ้านและมุดตัวลงไปในบ้านเข้ามาขโมยเงินสดจำนวน สองพัน บาทบุหรี่เก้าแคปตันและบัตรเติมเงินจำนวน สองพัน กว่าบาทโดยมีภาพกล้องวงจรปิดสามารถจับพฤติกรรมของมิจฉาชีพรายนี้ได้พร้อมทั้งมีร่องรอยนิ้วมือของคนร้ายที่เข้ามาภายในบ้านหลังจากเกิดเหตุเจ้าของบ้านก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเพื่อให้ตำรวจติดตามมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป